ทีนี้มาอีกประเด็นหนึ่งพี่แมวครับเรื่องตอนนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่า
ครับ ครับ
เรามีรัฐบาลก็เหมือนกับไม่มีรัฐบาลนะฮะ คือเหมือนกับไม่มีใครแก้ปัญหาให้กับประเทศเลยฮะทุกรัฐบาลหมดแต่แก้ปัญหาของตัวเองทั้งนั้นเลยมันยังไงดีอะฮะ
ใช่ครับเพราะตอนนี้เชื่อว่าเห็นพ้องต้องกันก็ต่างประเทศเขายังมองเห็นเลย ว่าประเทศนี้มีรัฐบาลก็เหมือนไม่มีอ่ะ ไม่ต้องไปคุยหรอกเพราะเดี๋ยวมันก็ต้องถูก ประชาชนอีเปหีออกไปอ่ะ ฉะนั้นขณะต่างประเทศยังมองนะระดับมหาอำนาจเราก็มองกลับมาของเราก็เป็นเช่นนั้นจริงๆเพราะเราไม่สามารถคาดหวังได้จริงไหมด้านการต่างประเทศก็ถือว่าสอบตกความมั่นคงก็สอบตกเศรษฐกิจว่าเป็นจุดแข็งก็สอบตกเลยเบี่ยงเบนจะมาประเด็นสังคมเรื่องยาเสพติดก็สอบไม่ผ่านแค่เฉลยแนวทางมาไอ้กำปั้นเหล็กกำปั้นหุ้มกำมะหยี่มาก็แบบเดิมอีกแทนที่จะมาพัฒนาศักยภาพของฝ่ายเจ้าที่ปฏิบัติการเทคโนโลยีต่างๆก็ไม่มีความชัดเจนมันก็สะท้อนว่าปัญหาเชิงวิสัยทัศน์ก็มีปัญหาฉะนั้นตรงเนี้ยที่นุพูดถูกมันมีรัฐบาลเหมือนเอ๊ะแล้วจังหวัดชายแดนภาคใต้ไหม ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งประชาชน ตายกันทุกวัน ความปลอดภัยไม่มีหลักประกันความปลอดภัยให้กับประชาชน มันก็คล้ายๆเหมือนเอ้ย ไม่มีการบังคับใช้กฎหมายที่มีมาตรฐานน่ะ ตรงเนี้ยพูดถูกความรู้สึกของประเทศไทยตอนเนี้ยมันเหมือนว่าเอ้ยมีรัฐบาลเหมือนไม่มี
อืมแล้ว เมื่อไหร่รัฐบาลชุดนี้จะไปสักทีอะฮะ
แต่ตรงเนี้ยถ้าเราดูจากสภาวะแวดล้อมนะกับไอเหตุการณ์ต่างๆที่
คนก็ฝากถามมา
เดินมาเนี่ยรัฐบาลชุดนี้ต้องยืนยันมันยืนอยู่ได้เพราะผู้นำจิตวิญญาณเป็นคนค้ำยันพรรค เพื่อไทย ค้ำยันพรรคแกนนำรัฐบาลค้ำยันรัฐบาลและแน่นอนค้ำยันตัวนายกรัฐมนตรีด้วย ถ้าผู้ค้ำยันเนี่ย ถูกลดทอนศักยภาพ ลงไปเรื่อยๆ จุดตรงนั้นละเป็นคำตอบเดี๋ยวมันต้องถูกเปลี่ยนเองและตอนนี้จะเริ่มเห็นชัด ต้องใจจดใจจ่ออยู่ที่วันที่13มิถุนายน ที่ศาลฎีกานักการเมืองจะไต่สวนเรื่องกรณีชั้น14นั่นแหละ ถ้าศาลออกมาแล้วเป็นเชิงลบต่อผู้นำจิตวิญญาณเนี่ยสัญญาณที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่เนี่ยจะเร็วขึ้นและเห็นภาพชัดเจนขึ้นใช่ครับ
แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าทางคุณสมศักดิ์เทพสุทินก็จะมีการวีโต้แพทยสภาเขาทำอย่างนี้เพื่ออะไรอะฮะ
ครับ ก็ทำแบบนี้เพื่อซื้อเวลาให้เจ้านายก็หมายความว่าอย่าลืมนะพรรคเพื่อไทยเนี่ยหรือพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย เขาไม่ได้เป็นลักษณะของเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมรบมิตรร่วมรบแบบทหารเขาเป็นเหมือนนายกระเป๋าอะ ฉะนั้นอะไรที่ไม่ขัดใจผู้มีอำนาจได้ก็ทำแล้วเขาก็ถือว่าทำให้แล้วนี่ก็ผมก็วีโต้ให้แล้ว ภายใน15วันผมก็วีโต้ให้แล้วแต่พอวีโต้แล้วหมอก็จะฟังผมหรือไม่ฟังผมก็ไม่รู้จะทำไงและแนวโน้มข่าวสารที่เราสื่อมาตอนนี้ทางแพทยสภาก็เตรียมสวนกลับอ่ะ ใช้เสียง2 ใน 3ยืนยันมติเดิมมันก็เป็นไปตามเดิมอ่ะแต่ท่านสมศักดิ์ก็รอดตัวไปไงว่าผมทำให้เจ้านายแล้วครับแต่ว่าไอ้ตรงนั้นผมไปบังคับไม่ได้เพราะว่าเขามาลงมติซ้ำอีกทียืนยันก็ต้องยอมเขาไปก็เท่านั้นเองใช่ครับ
พี่แมวกำลังจะหมายถึงว่าการวีโต้ของคุณสมศักดิ์เนี่ยมันไม่สามารถช่วยทักษิณจริงแต่การวีโต้ของคุณสมศักดิ์เป็นการช่วยตัวเองเพื่อไม่ให้หลุดจากเก้าอี้รัฐมนตรี
ใช่คือช่วยตัวเองว่าทำเต็มที่แล้วแต่ไม่สามารถมีพลังไปช่วยท่านทักษิณหรอก แต่อาจจะทางในแง่กำลังใจจิตใจทำให้ทักษิณรู้สึกดูดีขึ้นเฮ้ยมีวีโต้มีวีโต้ ซื้อเวลาไปทางสุดท้ายแล้วมันไม่เกิดผลบังคับหรอกเพราะสุดท้ายแพทยสภาก็ยืนยันตามมติเดิมนั่นแหละใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นความเก่าเกมของรัฐมนตรีสมศักดิ์ ใช่ไหมฮะ
ใช่ดิไม่งั้นเขาไม่อยู่มาทุกยุคทุกสมัยหรอกเป็นรัฐมนตรีมากที่สุดมากกระทรวงที่สุดคนหนึ่งไม่ธรรมดาใช่ครับ
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบ สั่งได้เลยที่ไลน์ @md16
มาเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะฮะ
ครับ ครับ
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาต้องชดใช้เงินไหมฮะ กระทรวงการคลังจะบังคับให้ชดใช้เงินไหมฮะหรือว่าจะปล่อยเกียร์ว่าง
กระทรวงการคลังยังไงต้องบังคับเหตุผลเพราะอะไรเพราะมีคนจ้องจะเล่นงานกระทรวงการคลังกับนายกรัฐมนตรีอยู่ ถ้าไม่ไปบังคับตัวเองก็จะโดน157ฉะนั้นก็ต้องบังคับแต่ส่วนบังคับแล้วมันจะได้ตังค์คืนหรือไม่ได้คืนนั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ต้องบังคับใช่
แสดงว่าคุณพิชัยเนี่ยต้องเล่นบทที่ไม่สามารถปฏิเสธได้
ใช่มันจะเป็นลูกโซ่นะท่านนายกก็จะต้องสั่งคุณพิชัยที่เป็นรองนายกควบรัฐมนตรีคลังแล้วคุณพิชัยก็สั่งตัวเองแล้วก็ไปสั่งรัฐมนตรีคลังเฮ้ย ไปจัดการแก้ไขคำสั่งที่เราจะต้อง ไอ เรียกร้องค่าไอผิดทางละเมิด 35,000 ล้านเปลี่ยนเป็น 10,028 ล้านอะไรเนี่ยอะไรล่ะแล้วจากนั้นไอ้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหลายก็ไปดำเนินการกรมบังคับคดีฝ่ายกฎหมายอะไรต่างๆก็ว่ากันไปใช่แต่ต้องมีการสั่งรับรองได้คุณพิชัยต้องสั่งแน่ เพราะถ้าไม่สั่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันไม่มีหลักฐานมีเอกสารเป็นหลักประกันเฮ้ยอ้าวละเว้นปฏิบัติหน้าที่เพราะว่ามันมีคนจ้องเนี่ย เรียกว่านักร้องทั้งหลายรอดูไอ้คืบหน้าไหมไม่คืบหน้าเลยเดี๋ยวโดนนะเนี่ยเหมือนกัน ยังไงก็ต้องสั่งเพียงแต่ว่าเอาละผลสัมฤทธิ์แล้วมันจะไปบังคับได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนึงก็ว่ากันไป
มันมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องวันที่คุณทักษิณเนี่ยไปปาฐกถาที่ปปส.อะฮะ
ครับ
แล้วมีการ งบประมาณออกมาว่างบประมาณในที่จะไม่แจกเงินหมื่นดิจิทัลให้กลุ่มวัยรุ่นน่ะจะมาเพื่อจัดการเรื่องยาเสพติดพี่แมวมองเรื่องนี้ยังไงฮะ
ไอ้เรื่องดิจิตอลน่ะมันจบไปละแน่นอนก็จะเปลี่ยนมาเป็นการลงทุนฉะนั้นจริงๆเนี่ยถ้าจะมีการโยกบางส่วนอะไรมาเนี่ยมันต้องแง่มาในเรื่องของการมาเสริมสร้างเศรษฐกิจแข็งแรงเรื่องพัฒนาเรื่องสร้างความเข้มแข็งชุมชนถ้าอย่างนี้ยังพอได้อยู่ มันจะเป็นทางอ้อมแต่ไม่ใช่เอามาเป็นงบที่เป็นทางด้านฝ่ายปราบปรามนะ เอามาเน้นเป็นในเรื่องของการพัฒนาพูดง่ายๆ
ได้เห็นว่างบนี้จะมาเรื่องเกี่ยวกับการปราบปรามยาเสพติดวันนั้นคุณทักษิณเขาพูดนโยบายว่าเกี่ยวกับการปราบปรามยาเสพติดยังไงอะฮะพี่แมวช่วยอธิบายให้ผู้ชมเข้าใจหน่อยอะฮะ
เขาก็อธิบายว่าเนี่ย ไอ้จะต้องเสริมงบประมาณมาเพื่อทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือ อุปกรณ์เพียงพอแบบที่พี่บอกไงเพราะเดี๋ยวนี้ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาเสริมจริงไหมเทคโนโลยีเข้ามาเสริมเครื่องมือตรวจการเครื่องอะไรเครื่องดักฟังเครื่องความปลอดภัยเรื่อง เก็บกู้ระเบิดอะไรต่างๆเนี่ยให้เกิดความปลอดภัยเพราะเรื่องยาเสพติดมันสัมพันธ์กับอาชญากรรมข้ามชาติต่างๆก็กะว่างั้นโยกซ้ายไปขวาสิเอางบมาเสริมกันตรงเนี้ย
ครับ
ได้ไหมแต่จริงๆเนี่ยพวกฝ่ายค้านและพวกฝ่ายทางเศรษฐกิจก็บอกเฮ้ย มันไม่ได้มันไอตอนเนี้ยเราต้องอัดฉีดจริงๆ150,000 ล้านเนี่ยไม่พอด้วยซ้ำไปแต่เราต้องไปหางบเพิ่มเป็นสัก200,000 300,000 ล้านเพื่อมาอัดฉีดทางเศรษฐกิจแต่ในมุมของพี่เอาละ ถ้าจะเกิดไปใช้ทางยาเสพติดต้องไปใช้ในแง่ที่ไปเกี่ยวข้องกับการพัฒนา เพื่อไปใช้ในการเสริมสร้างทางเศรษฐกิจแต่ไม่ใช่เอาไปเป็นในส่วนของการปราบปรามแบบทางตรง เพราะกระบวนการแก้ไขปัญหาเสพติดเนี่ยมันต้องครบวงจร ตั้งแต่มีการปราบปรามมาแล้วก็มีการมาฟื้นฟูมีการพัฒนาสร้างอาชีพอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องไปใช้ในประเด็นหลังไม่ใช่ไปประเด็นน้ำหนักที่จะไปใช้ในการปราบปรามใช่ครับ
คุณทักษิณบอกว่าจะลุยเข้าไปปราบว้าแดงมันทำได้ด้วยเหรอฮะ
ก็ตรงนี้ไงพอพูดเสร็จปั๊บวันรุ่งขึ้นเมียนมาก็ส่งเครื่องบิน รบเข้ามาในไทยเลยทั้งๆที่จริงๆเนี่ย เราไปประสานความร่วมมือเมียนมาเมียนมาก็จัดการให้เราไม่ได้ เพราะพื้นที่อิทธิพลของว้าแดงเนี่ยเมียนมาก็เข้าไม่ถึงแต่ถ้าเราเกิดข้ามเข้าไปเนี่ยเขาถือเป็นอธิปไตยของประเทศไง เขาก็ต้องแสดงศักยภาพป้องกันการลุกราน ใช่ไหมครับแล้วเราก็เห็นชัดไงเมียนมาข้างหลังก็คือพี่จีน จริงๆเนี่ยคนจะจัดการกับว้าเนี่ย มันต้องคือจีน ต้องคือจีนต้องคือพี่ใหญ่ เพราะว้าแดงเนี่ยมีสองกลุ่มสองก้อนก้อนหนึ่งทางเหนือติดกับจีนนั่นแหละ
อืม
แล้วก็ไม่กล้าค้ายาเสพติดเลยนะ ถูกจีนกำราบเรียบร้อยจะว้าใต้มาติดกับไทยเนี่ยแหละตัวค้า แต่ว้าเหนือหรือว้าใต้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาปกครองด้วยกลุ่มก้อนเขาเดียวกัน แน่นอนแล้วคนมีอิทธิฤทธิ์ก็ปฏิเสธไม่ได้จีนเพราะว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ของกำลังของว้าเนี่ยก็เป็นของจีนหมดนั่นแหละ ฉะนั้นปัญหาก็คือว่าเราก็ต้องถ้าจะจัดการว้านะเราจัดการเองไม่ได้เมียนมาก็ช่วยเราไม่ได้ สุดท้ายต้องจบที่ว่าเราต้องแสวงความร่วมมือกับจีนตรงนั้นแหละถึงจะจัดการได้มันก็เหมือนเวลามาจัดการเรื่องไอ้สแกมเมอร์นั่นแหละ จัดการเรื่อง call center ที่จะเวโคกงในเมียนมาเห็นไหม พอมีจีนมาจัดการได้ถ้าไม่มีมารัฐบาลเมียนมาก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ แต่จีนมาจัดการได้แต่เขาก็จัดการเฉพาะคนของเขาแล้วเขาก็กลับไป
แสดงว่าถ้าจะจัดการยาเสพติดว้าแดงต้องขอความร่วมมือกับจีนทางเดียวเท่านั้นเอง
ถูกต้องเลยแล้วก็ต้องแสวงความร่วมมือกับฝ่ายตะวันตกเพราะฝ่ายตะวันตกมีเครื่องไม้เครื่องมือมีอุปกรณ์เหมือนกัน ที่จะใช้วิธีแบบว่ากองกำลังไม่ทราบฝ่ายหรือการปฏิบัติการไม่ทราบฝ่ายไปนั่นได้เพราะเราไม่มีศักยภาพเพียงพอด้วยตัวเราใช่ครับ
โอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แมวนะครับที่ให้ความรู้นะครับ
ครับด้วยความยินดีครับโอเคครับสวัสดีครับผมครับ
นะครับ ครับก็ตอนนี้ปัญหาของประเทศเยอะเหลือเกินนะครับ ทุกด้านเลยครับมีปัญหาหมดเลยแต่ที่สำคัญก็คือว่ารัฐบาลของคุณแพทองธารยังไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาอะไรต่างๆได้รู้เรื่องเลยจนกระทั่งมีเสียงเปรียบเปรยมาว่าวันนี้ประเทศไทยเรามีรัฐบาลก็เหมือนไม่มี ก็วันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ สวัสดีครับคนที่รวยๆมาฟังทางนี้นะครับเพราะวันนี้จะมีบ้านราคาเบามากๆที่สำคัญก็คือว่ามาเป็นบ้านเดี่ยวใจกลางเมืองเนื้อที่106ตารางวาราคาแค่29ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ ห่างจากเซ็นทรัลลาดพร้าวไม่ถึง5นาทีบ้านแบบนี้หาได้ที่ไหนนะครับหรือถ้าขี้เกียจขับรถนะครับจะนั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวก็ห่างจากเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยเพียงสถานีเดียวเท่านั้นเองคือสถานีพหลโยธิน24บ้านหลังนี้นะครับตอบโจทย์สำหรับคนที่มีครอบครัวใหญ่มีสมาชิกในบ้านมากกว่า10คนเพราะบ้านหลังนี้เนี่ยมีด้วยกันถึง3ชั้น6ห้องนอน8ห้องน้ำ1ห้องแม่บ้าน1ห้องรับแขก1ห้องทานข้าว1ห้องซักรีด2ห้องครัวจอดรถได้3คันแล้วก็มีชั้นดาดฟ้านะครับเอาไว้สำหรับปิกนิกเอาไว้สำหรับปิ้งย่างปาร์ตี้สำหรับทุกคนในครอบครัวหรือว่าบรรดาเพื่อนๆของลูกมาปิ้งย่างกันบนดาดฟ้าโอ้บรรยากาศดีมากๆความสุขอะไรจะมาง่ายขนาดนี้บ้านหลังนี้นะครับสร้างมาแล้ว15ปีสภาพยังดูเหมือนใหม่สามารถที่จะเช็คอินเข้าไปอยู่ได้เลยนะครับ พื้นที่ส่วนหน้าบ้านเนี่ยถ้าคุณเป็นเจ้าของคุณอาจจะสามารถที่จะปลูกต้นไม้เพิ่มอีกนะครับมันจะได้มีความร่มรื่นมากกว่านี้ถ้าคุณชอบต้นไม้เยอะๆที่สำคัญสำหรับคนที่อยากเลี้ยงปลาคาร์ฟที่นี่เขามีบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับคุณสามารถที่จะเลี้ยงปลาคาร์ฟได้เลยโอ้โหเพื่อเป็นความสิริมงคลกับบ้านนะครับบ้านไหนที่เลี้ยงปลาคาร์ฟบ้านนั้นมีแต่รวยรวยและก็รวย พื้นที่ใช้สอยเนี่ยมีทั้งหมด 400 ตารางเมตรนะครับ อยู่ซอยพหลโยธิน 24 นะครับ ปากซอยเนี่ยมีรถไฟฟ้าสายสีเขียว คือสถานีพหลโยธิน 24 นั่นเอง และที่สำคัญเวลาเราซื้อบ้านราคาแพงๆเนี่ย 29 ล้าน สิ่งที่เราจะต้องสนใจคือใครครับ คือเพื่อนบ้าน หลายคนเนี่ยซื้อบ้านราคาแพง แต่มีปัญหาคือรอบบ้านเนี่ยมีแต่พวกจีนเทา วันๆกลางค่ำกลางคืนมันไม่หลับไม่นอน พวกจีนเทามามีปาร์ตี้ส่งเสียงร้องเล่นตลอดทั้งคืน ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนขากถุยกันทั้งบ้าน ไม่ต้องหลับต้องนอน กินเหล้ากันทุกคืนทุกคืนทุกคืน ไปถามดูเลย ใครที่อยู่หมู่บ้านรวยๆและมีจีนเทาเป็นเพื่อนบ้านเนี่ย ชีวิตเนี่ยเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ว่าที่นี่เนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นข้าราชการบำนาญอยู่กันอย่างสงบมีอัธยาศัยการมีบ้านที่ดีต้องมีเพื่อนบ้านที่ดีด้วยอันนี้สำคัญ ถ้าคุณผู้ชมสนใจ รีบนัดหมายตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ข้างล่างนี้แล้วก็รีบตัดสินใจจะบอกว่าทำเลใกล้กับเซ็นทรัลลาดพร้าวมีแต่ราคามีแต่ up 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 ขึ้นตลอดซื้อวันนี้พรุ่งนี้ก็ราคาอาจจะขึ้นไปแล้วก็ได้ถ้าคุณรู้สึกตะขิดตะขวงใจเอาอย่างนี้ดีไหมครับถ้าคุณซื้อ ไม่ได้อยู่เองซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรก็ได้เพราะว่ามีแต่ราคาขึ้นราคาขึ้นถ้าคุณจะซื้อเพื่อลงทุนการซื้อบ้านเพื่อเป็นการลงทุนปลอดภัยที่สุด ไม่ต้องกลัวใครมาปล้นไม่ต้องกลัวจะเหมือนตลาดหุ้นซื้อวันนี้ช้ำใจวันหน้าไม่ต้องซื้อบ้านหลังนี้29ล้านบาทมั่นใจว่าทำเลใกล้กับเซ็นทรัลลาดพร้าวเพียง5นาทีเท่านั้นราคามีแต่ขึ้นขึ้นขึ้นถ้าคุณผู้ชมสนใจอย่าลืมเลยนะครับบ้าน3ชั้นเนื้อที่106ตารางวาห่างจากเซ็นทรัลลาดพร้าวเพียงแค่5นาทีเท่านั้นเอง6ห้องนอน8ห้องน้ำโทรเลยครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 081-335-1011 จะซื้ออยู่เองอยู่ด้วยกันในครอบครัวหรือจะซื้อเพื่อเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งเงินต้นไม่สูญมีแต่กำไรกำไรกำไรการซื้อบ้านและที่ดินที่อยู่ในทำเลที่มีแต่ความเจริญรับรองคุณไม่มีการขาดทุนซื้อวันนี้พรุ่งนี้คุณก็นอนหลับไม่ต้องอกสั่นขวัญแขวนเหมือนซื้อหุ้นแล้วหุ้นราคาตกสนใจติดต่อเลยนะครับ 081-335-1011 วันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการบ้านดีราคาถูกสวัสดีครับ